ด่วนล่าสุดบอสบอยซ้อแอนเก็บกระเป๋าเดินทาง สนับสนุนแอนบอยก็เหมือนสนับสนุนทุกคน 300 กว่าชีวิตเนาะพี่น้องถึงสองวงพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็โพสต์เพิ่นก็ไลฟ์สดตอนเก็บเสื้อผ้าที่สิเดินทางเนาะพี่น้องเพิ่นก็เว้าว่า ปีนี้เพิ่นจัดใหญ่จัดเต็มเพื่อใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบรนด์พี่น้องจ้าลงทุนหลายอย่างหลายแนว เพื่อมอบความสุข แก่เจ้าภาพสุผู้สุคนแล้วก็ FC สุผู้สุคนเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนแอนบอยก็คือ สนับสนุนสุผู้สุคน300กว่าชีวิตทั้งสองวงล่ะพี่น้องจ้า บอสกระสอบเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อแล้วก็ FC หลายๆท่านก็เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจกับบอสกระสอบเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นเก็บผ้าสิไปเดินทางไปออสเตรเลียพี่น้องจ้าท่านนี้ก็ว่า ฝากติดตามค่ะคุณพ่อน้องแฝด ภูมิใจและชื่นชมในการ ความรักความเอ็นดูความเมตตาและเลี้ยงน้องแฝดได้เป็นอย่างดี นี่คือต้นแบบที่ดีของสังคมจริงๆ โอ้ยหลงรักเต้าหนูเพชรพลอยพ่อจ๋าแม่จ๋า เติมพลังสดชื่นเลยไหมคะอยากส่งชุดสวยๆให้น้องอ่ะ ต้องติดต่อทางไหนบ้างคะติดต่อเข้าไปทางเฟซส่วนตัวเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋าส่งเงินข้อความหรือเพจบอยศิริชัย เพิ่นข้อความเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นคนใต้แต่ชอบบอยแอนสนับสนุนทุกกิจกรรมของแอนบอย แม่แม่บ้าน AB จองโรงแรมลูกบอยแล้วไปทำบุญด้วยไปเปิดวงด้วยไปตั้งแต่วันที่26จ้าเพิ่นจะเปิดวงวันที่27เนาะพี่น้องจ้า FC ท่านนี้เพิ่นก็ จองแล้วเพิ่นก็จองโรงแรมแล้วเพิ่นไปแต่วันที่26 FC AB น่ารักสนับสนุนทุกกิจกรรมเลยเหนียวแน่นมากจ้าแม่นพี่น้องจ้า FC บ้าน AB ดีคักพี่น้อง เวลาใส่ชุดเพชรเหมือนเทวดากับนางฟ้าฟ้อนคู่สวย ที่สุดในวงหมอลำยืนหนึ่งค่ะบอสบอยซ้อแอนใจเกินร้อยรักรักค่ะ ถ้าเจอบอยตัวจริงจะร้องว้าวเลยหล่อมากจ้าแม่เห็นตัวจริงแล้วอยู่งานไหมขอนแก่นจ้าสันพี่น้องจ้าแล้วว่าตัวจริงบอสบอยหล่อหล่อเพิ่นว่าพี่น้องจ้า ชื่นชมบอยศิริชัยเป็นคนคิดบวกจิตใจดีขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อีกท่านอีกว่าเห็นตัวจริงแล้วค่ะทั้งบอยและแอนตัวเล็กๆสวยและหล่อน่ารักทั้งสองคนค่ะ เป็นตาฮักเนาะพี่น้องอีกท่านอีกว่าลูกบอยลูกแอนทำบ้านสวยลูกแม่ รักลูกทั้งสองมากเก่งทั้งสองจริงๆนะ สงสารลูกทั้งสองคือเก่งมากๆเลยจ้าสู้ๆนะคะ เฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ้าน้องเพชรน้องพลอยก็อยู่กับยายแตนเลาก็ดูแลดีอีหลีละพ่อกับแม่ก็ทำงานหาเงิน จ้างบอยศิริชัยจะให้มานั่งรอดูหมอแคนติจ้ายายสันพี่น้องจ้า FC เพิ่นก็คอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้ายายนิวก็อ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะพี่น้อง อันคอมเมนต์อีหยังก็ ให้เกียรติศิลปินแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย